ทางด้านมทสได้ร่วมกันกับเกษตรโคราชอบรมถ่ายทอดเทคโนโลยียกระดับการผลิตค่ะ ที่อาคารรัฐสีมาคุณากร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี เทคโนธานี ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมา ได้จัดอบรมถ่ายทอดเทคโนโลยีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยมีกิจกรรมหลักคือการยกระดับการผลิต ด้วยการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ ส่วนกิจกรรมย่อยจะเป็นการขับเคลื่อน บี ซี จี สู่การสร้างผลิตภัณฑ์เกษตรมูลค่าสูง โดยมีนางสมพิษทองดีนอกเกษตรจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธาน พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรวัฒน์มีวาสนา ผู้รักษาการแทนรองผู้อำนวยการเทคโนธานี ฝ่ายปรับแปลงถ่ายทอด และพัฒนาเทคโนโลยี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารร่วมให้การต้อนรับ โดยโครงการขับเคลื่อน บี ซี จี สู่การสร้างผลิตภัณฑ์เกษตรมูลค่าสูง เป็นความร่วมมือกันระหว่างเกษตรจังหวัดกับเทคโนธานี มทส มุ่งหวังให้เกษตรกรได้เรียนรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ เพื่อยกระดับสินค้าเกษตรให้มีมูลค่า โดยใช้ประโยชน์จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร รวมไปถึงการพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตร นำไปสู่การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ลดรายจ่าย มีรายได้เพิ่ม เกิดความมั่นคงทางสังคมและเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน โดยเป้าหมายจะอยู่ที่ผู้เข้าร่วมอบรมที่มาจากทั้ง สามสิบสอง อำเภอของจังหวัดนครราชสีมา แบ่งเป็นอำเภอละ สิบ ราย รวมทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบ ราย ประกอบไปด้วยผู้แทนของกลุ่มเกษตรกรสถาบันการเกษตร อย่างเช่น กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตร กลุ่มส่งเสริมการเกษตรรูปแปลบแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชน เป็นต้น แล้วก็ยังมีการแบ่งกลุ่มพืชที่เข้าร่วมโครงการอีก สี่ ประเภท ได้แก่ข้าว สิบหก ตำบล ไม้ผลอย่างเช่นกล้วยน้ำว้า ขนุน กล้วยหอม ทุเรียน อะโวคาโด ละมุด อีก หก อำเภอ ในกลุ่มพืชผักอย่างเช่นผักหวานป่า กระเทียม หอม ผักสวนครัว ผักตระกูลสลัดอีก หก อำเภอ และพืชไร่ไม้ยืนต้น อย่างเช่นมันสำปะหลัง ยางพาราอีก สี่ อำเภอ โดยในกิจกรรมนั้นประกอบไปด้วยการบรรยายหัวข้อ บี ซี จี โมเดล เพื่อพัฒนาเกษตรกรโคราชสู่สร้างผลิตภัณฑ์เกษตรกรมูลค่าสูง รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พัลดาติตบุตร หัวหน้าสถานีวิจัยสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรเป็นผู้บรรยาย การระดมสมองระบุปัญหาและความท้าทายของเกษตรกรในแต่ละกลุ่มสินค้า โดยศูนย์เป็นเลิศ ด้านโลจิสติกส์และการเยี่ยมชม แปลงปลูกผักไฮโดรโปนิก สมาร์ทฟาร์ม ฟาร์มกัญชา โรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์ โรงงานต้นแบบอุตสาหกรรมพลังงานชีวภาพและเคมีชีวภาพ โรงงานต้นแบบการออกแบบบรรจุภัณฑ์ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นเรื่องของการฝึกอบรมเกษตรกร สามร้อยยี่สิบ คนในโครงการ ยกระดับการพัฒนาเกษตร เพื่อใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่นะคะเป็นกิจกรรมย่อยในเรื่องของการขับเคลื่อน บี ซี จี เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงนะคะทางด้านการเกษตรค่ะก็จะเป็นเรื่องของเกษตรกรที่เป็นการรวมกลุ่มการผลิตนะคะแล้วก็ใช้เศษสิ่งเหลือใช้จากการเกษตรเนี่ยค่ะมาเพิ่มมูลค่าแล้วก็ทำให้สิ่งแวดล้อมไม่ได้เกิดขยะหรือว่าทำให้ สิ่งเหลือใช้จากการเกษตรเนี่ยค่ะมาสร้างมูลค่าแล้วก็ขยะจะเป็นศูนย์นะคะดูแลเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติด้วยสิ่งแวดล้อมด้วย ในเรื่องของการฝึกอบรมก็จะมีทั้งภาคทฤษฎีและก็ปฏิบัตินะคะสำหรับวันนี้เป็นเรื่องของภาคทฤษฎีซึ่งได้รับความร่วมมือจากมหาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะได้ให้ความอนุเคราะห์ทางด้านวิทยากรนะคะแล้วก็สถานที่ศึกษาดูงานรวมถึงเรื่องของการฝึกปฏิบัติด้วยนะคะซึ่งการฝึกปฏิบัติเนี่ยจะมีเกษตรกรอยู่สี่กลุ่ม แล้วก็ไปฝึกปฏิบัติเพื่อที่จะแปรรูปเนี่ยสี่กลุ่มสี่กลุ่มนี้คือผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรอยู่สี่ สี่ผลิตภัณฑ์นะคะก็คือหนึ่งจะมีเรื่องข้าวสองก็คือพืชไร่สามก็คือไม้ผลแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของพืชผักซึ่งจะใช้เศษสิ่งเหลือใช้จาก ผลผลิตด้านการเกษตรทั้งสี่กลุ่มเนี่ยนะคะมาสร้างมูลค่าเพิ่มค่ะก็จะเป็นการฝึกอบรมของวันนี้แล้วก็ภาคปฏิบัติจะเป็นครั้งต่อไปค่ะ สำหรับเกษตรกรของจังหวัดนครราชสีมาเราเองนะคะเรามีสินค้าด้านการเกษตรที่ หลากหลายนะคะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องเรียนว่ามีคุณภาพสูงนะคะแต่อยากได้มูลค่าเพิ่มก็เราต้องสร้างมาตรฐานให้กับตัวเองโดยใช้วิธีการ ผลิตแบบให้ได้มาตรฐานตามที่ตลาดต้องการนะคะแล้วก็มีตราสัญลักษณ์ของการรับรองคุณภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เค โอ เอส จี เอ พี หรือว่าเกษตรอินทรีย์นะคะซึ่งจะทำให้มูลค่าของท่านเนี่ยสูงขึ้นนะคะก็อยากให้ ผลิตแบบได้มาตรฐานแล้วก็รักษาคุณภาพของตัวเองอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
ก็จากความร่วมมือนะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีก็ได้มีความร่วมมือเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับมีการจัดงานตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็มีอย่างเช่นเกษตรสุรนารีก็มีการกิจกรรมต่างๆเริ่มรู้จักกันแล้วก็ สิ่งที่เราได้เรียนก็คือว่าเรียนรู้ถึงปัญหาหรือว่ามีสิ่งที่เกิดอะไรขึ้นบ้างที่ทำให้ทางมหาลัยสามารถช่วยเหลือได้บ้างนะครับในเรื่องของหรือทำงานร่วมกันนะครับที่เป็นโจทย์ทางด้านวิชาการก็อาจจะเป็นความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ทางด้านเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาต่างๆนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นตั้งแต่ระดับของ เล็กจนใหญ่ได้เลยนะครับตั้งแต่ว่าชุมชนไปมีอะไรบ้างเช่นว่าสัปดาห์ที่แล้วก็จะมีเรื่องของคุยเรื่องของฝรั่งเรื่องของละมุดเรื่องของมะพร้าวน้ำหอมเป็นต้นเนี่ยนะครับก็จะเข้าไปเราก็ดูว่ามีปัญหาอะไรบ้างซึ่งอาจจะเป็นตั้งแต่เชิงวิชาการก็ตามหรือว่าจะเป็นเรื่องของการส่งออกเรื่องของการต่างๆแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราสามารถทำได้ก็คือเทคโนโลยีของมหาลัยก็จะมีเยอะตั้งแต่พื้นฐานหรือการทดสอบมาตรฐานต่างๆที่เรื่องของอาหารนะครับถ้าเกิดเราต้องการเอาไปขายเนี่ยบางทีอาจจะมีเรื่องของการทดสอบมาตรฐานที่เรามีหลักอย่างดีนะครับหรือว่าถ้าเกิดจะเป็นสเกลที่ใหญ่ขึ้นก็คือเป็นโรงงานต้นแบบต่างๆเรื่อง Bio Refinery นะครับหรือว่าเรื่องของ food นะครับที่ทำให้เราบรรจุภัณฑ์ต่างๆเข้าไปซึ่งนี้ก็จะเป็นกระบวนการต่างๆที่เราจะไปเรียนรู้หรือกระทั่งที่เราในวันนี้ก็จะเป็นการระดมสมองนะครับเราสามารถดูว่าในใช้ความเป็นผู้ประกอบการเข้ามาดูว่าเราสามารถเติมเต็มตรงไหนได้บ้างปัญหาโจทย์มีทั้งเชิงวิชาการทั้งทั้งแนวคิดเรื่องการออกแบบต่างๆหรือการมาตรฐานและก็ภาพใหญ่ของการทำเป็นโรงงานที่สามารถทำให้รองรับขนาดปริมาณเยอะๆได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่แล้วก็ในความร่วมมือตรงนี้เนี่ยของสองจังหวัดก็จะได้มีการพูดคุยกับของสำนักงานเกษตรจังหวัดต่อเนื่องนะครับแล้วก็พยายามจะรับรู้ถึงปัญหาอย่างนี้อย่างวันนี้ก็จะมาเรียนรู้ปัญหาต่างๆแล้วก็ดูว่าเราสามารถเติมเต็มแล้วก็คณาจารย์หรือนักศึกษาเข้าไปช่วยหรือทำงานร่วมไหนได้บ้างนะครับก็จะทำให้ก่อเกิดมูลค่าที่สูงขึ้นหรือว่าในตามหลักของ บี ซี จี ด้วยนะครับ
สำหรับโครงการด้านการเกษตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ความสำคัญกับการยกระดับการผลิตให้เข้าสู่คุณภาพ มาตรฐานความปลอดภัย และการใช้ประโยชน์จากความโดดเด่น เอกลักษณ์ของสินค้าเกษตร รวมถึงความหลากหลายทางชีวภาพในแต่ละพื้นที่ พัฒนาและแปรรูปสินค้าเกษตรเพื่อสร้างมูลค่า ด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ ในการผลิตและจัดการฟาร์มนอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนส่งเสริมการพัฒนาระบบนิเวศของภาคการเกษตร ให้เติบโตได้อย่างต่อเนื่องและเข้มแข็ง เพื่อนำไปสู่การผลิตและขยายผลสร้างมูลค่าเพิ่มต่อไปค่ะ